สวัสดีค่ะทุกคนพบกับมุกอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยมุกก็ไปประกวดมานะคะ ก็ คิวหายนะคะ วันนี้จะพามาแกะพัสดุนะคะ นี่เลยโอเคนะคะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มแกะพัสดุกันเลยนี่นะเดี๋ยวก่อนอื่นเราจะมาดูร้านที่ส่งมากันเลยค่ะ squishy deco shop ร้านนี้เลยนะคะ นี่นะจะมาแกะกันเลยกล่องขนาด B นะคะ นะคะ squishy deco shop อย่าลืมไปค้นหากันด้วยนะใน Instagram นี่นะคะเราจะไปดูกันเลย โอ้ โอ้โห ตื่นเต้นมากๆเลยนะ โอ้ยมี bubble หอมมาดีนะคะ แล้วเราจะไปดูกันดีกว่าค่ะ มีโน้ตมาให้ด้วยนะ สวัสดีนะนะ ขอบคุณที่อุดหนุนมากค่ะ ไอ จี Squishy Deco ตามในกล่องเลยนะคะ นี่ออกใน นี่ Squishy Deco ไปดูกันดีกว่ามีอะไรบ้าง <coughs> ตัวนี้เป็น ปังแผ่นแมวเหรอ เป็นรูปแมวอ่ะ สวยอ่ะ ใหญ่ด้วย ในมือ นุ่ม นะคะ แล้วก็จะมีเป็นไข่อันนี้ไม่ได้สั่งเขาแถมมา แน่ๆเลย น่ารักอ่ะ แล้วก็จะมีเป็น แบสโลจัง มีแท็กนะคะ โอ้โหสโลมาก แล้วก็จะมีเป็น อีอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะอะไรคิงคองอะไรนะ เรียกไม่ถูกอะ แปดสิบห้าบาทเองถูกมาก แล้วก็จะมีเป็นเตาเตาเมื่อกี้พูดเต่าเบรดโดนะคะ เต่าเบรดโด เต่าเบรด สวยมากอะ คือของที่สั่งเขาแถมวันนี้มาให้อ่ะใจดีมาก นี่นะคะ แล้วก็มีอันนี้อันนี้ชอบ คือแบบมัน สโลว์มากเลยนะคะเนี่ย แล้วก็จะมีเป็นปังแผ่น ติน แล้วก็จะมีเป็นเจ้าหนีมันน่ารักอะ เป็นตาอย่างนี้ นี่ก็เต่าเบรดโดใหญ่อยู่นะคะ อันนี้ร้อยกว่าบาทเองถูกมากๆนี่เบรดโด ค่ะ